วันนี้นะครับพาทุกคนมากาดกองต้าในจังหวัดลำปางนะครับ มีร้านต่างๆมากมายนะครับผม <coughs> ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมา กินด้วยร้านแรกก็คือไอติมนะครับ ซึ่งไอติมเนี่ยมีรูปร่างลักษณะน่ารักมากและก็น่ากินมากนะครับ
โอ้มีตาด้วยน่ารักด้วยนะครับผม อืม โห ดูหัวหายไปแล้ว น่ารักเลยครับ ราคา 20 บาท ในตลาดกองต้านะครับ ผมยุ่งมากเลยอะ
ประเดิมด้วยร้านที่2นะครับร้านเต้าหวยนะครับ ซึ่งมีสีสันมากมายมีหลากหลายรสนะครับ ถ้าใครที่ผ่านมาในกาดกองต้าก็สามารถมากินกันได้นะครับ แม่ค้าก็น่ารักมากด้วยนะครับผม
หวานน้อยอร่อย ดูนะครับโอ้มีท็อปปิ้งเยอะมาก <laughs> เนี่ยครับ มีเม็ด อันนี้เราดูลองชิมดูนะ
ต่อไปนะครับเป็นร้านที่3ร้านขนมไทยากินะครับ ซึ่งน่าจะเป็นขนมญี่ปุ่นนะครับ มีเป็นรูปปลาด้วยนะครับ ผมเนี่ยก็เลยเลือกเอารสช็อกโกแลตนะครับ เป็นรสขนมที่สอดไส้ช็อกโกแลตนะครับ น่ากินมากเลยนะครับผม ก็เลยหยิบมาชิ้นนึง
นี่ครับไทยากินะครับ เป็นรูปปลาหมายถึงชื่อปลานะครับ หรือว่าเป็นขนม
เป็นขนมค่ะ
ชื่อขนมใช่ไหมครับ อ๋อ ชื่อขนม ชื่อขนมนะครับ เป็นรูปปลานะครับ โอเค มีครีมข้างในด้วย อร่อยมากเลยนะครับ แป้งนุ่มๆมีครีมข้างในช็อกโกแลต
ต่อไปเป็นเมี่ยงคำนะครับ ร้านที่3
เมี่ยงคำนะครับ นี่ เมี่ยงคำนี้จะห่อด้วยใบชะพูแล้วมีเครื่องข้างใน นะครับผม เดี๋ยวมาดูเครื่องข้างในว่าเป็นอะไร 3 2 1หวาน มีหอมแบบ น้ำจิ้มก็ หนึบๆน้ำจิ้มเมื่อกี้นะ
ร้านสุดท้ายก็คือผมเลือกน้ำสมุนไพรนะครับ มีน้ำกระเจี๊ยบ อัญชัน และเก๊กฮวยนะครับ ซึ่งผมเลือกน้ำกระเจี๊ยบ
ตบด้วย น้ำ เอาบะต้องใส่ก็ได้ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับถนนคนเดินกาดกองต้านะครับ จะเปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ช่วงเย็นนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดลำปางนะครับ อย่าลืมมาแวะกันได้นะครับผม สวัสดีครับ